สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ อี เอส จี Cast Gaming กับผมเอิร์ธนะครับ วันนี้ผมมา cast เกม Sniper Ghost Warrior ภาคหนึ่งนะครับ นะเลือกด่านเลยไม่สนละ ก็จะเล่นเนี่ย medium นี่แหละนะ
General Vasquez is attending a meeting today in the old refinery facility.
ทำ ผมก็แก้ไขไมค์เท่าที่จะทำได้นะฮะปัญหาที่เจอ
The general will and others
เยอะมากพอสมควร
himself.
นะ
He will set up
โอเค วันนี้จะมา cast กัน
the sniper
นะครับ
Killing the general will put an end to this violence.
โอเค รอโหลดกันสักครู่เดียวนะครับ สำหรับภาคนี้เนี่ยผมจะ cast น่าจะ cast ให้จบไปเลย เป็นการ cast แบบจบไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักประเดี๋ยวนะครับ โอเค มาละ เข้าฉากละ
Alpha two, this is Alpha.
มาร์ทู นี่อัลฟาไน ตอนนี้เราเรามาถึงค่ายทหารแล้ว เรายังไม่เห็นค่ายทหารเลย โอเค มันบอกว่า รับทราบแล้วลองค้นหาให้ดีสิ ค้นหาเจ อืม ถ้าภาพมีปัญหากระตุกกระตึกอะไรก็ขออภัยนะครับ เนี่ย frame rate ตอนนี้อยู่ที่สิบกว่านะครับ จากที่ผมตั้งไว้หกสิบ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละครับ frame rate ตกนะ ก็จะมีกระตุกมีอะไรบ้างเล็กน้อย ตอนนี้เนี่ยฉันจะอยู่ตรงนี้ คอย คอยนี่ เคลียร์จากที่สูง โอเค มันจะเหมือนกับมันจะให้เราคอยฟังคำสั่งมันนะครับ Resist Laser ซิกโฟร์ นี่ที่ Alpha ไนน์ Alpha ไนน์ รับทราบแล้ว ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว เคลียร์ โอเค ฉันจะให้นายปฏิบัติงานกันเป็นทีมนะ เราต้องปฏิบัติเป็นทีม แล้วรอฟังสัญญาณจากฉัน เคลื่อนไหวช้าๆด้วยเหรอ อืม ผมปรับไมค์มันมีเสียงตืด มีเสียงอะไร น่ารำคาญมากเลยโหมันเป็น sound card creative แล้วมันปรับยากมากอะ ฟังก์ชันมันแบบไม่ได้เรื่องเลยฮะ ผมว่าจะไปเปลี่ยนแล้วเนี่ย เปลี่ยนไม่ใช้เป็นไอ้นั่นนะมันบอกให้เราจัดการตรงกาดตรงฝั่งซ้ายครับ โอเค โอเค ไปเลยครับ spacebar กระโดดนะ ดี เป็นการฆ่าที่ดีนะ อืม อะไรเงี้ย ชมแล้วด้วย ตรงนี้ โอเค จริงๆผมเคยเล่นแล้วล่ะครับ เพราะเกมมาหลายปีแล้วล่ะ คือเกมเนี่ยผมซื้อจาก Steam มาในราคาแค่สองเหรียญนะฮะ โอเค ลองดูมีคนกำลังจะไปไหน ได้ยินไหม อืม ปาแม่งเข้าไปเลย ดี จริงๆอาวุธมีดเนี่ย มีดเนี่ยจะดีมาก ถ้าสมมุติเราฆ่าต้องการ stealth ไว้เนี่ย มันจะช่วยได้มาก คือมันแม่นยำกว่า ยิงทีเดียวก็ตายครับ แล้วก็มันจะสามารถเก็บได้ตลอด ถ้าคุณปาในตำแหน่งที่น่าจะเก็บได้นะ ไม่นี่ โอเค เดี๋ยวจะมีคนมานะฮะ ผมจะเล่นแบบ speedrun เลยนะ สำหรับปืนนี้ก็รัวได้ครับ เอส อาร์ สองห้า ครับ รัวได้แน่นอนครับ มีคนมา คนแรก ตายแล้ว เฮ้ย มีคนนะ โอเค ไปต่อเลยครับ จะมีกระตุกมีอะไรบ้าง เพราะฉากมันก็สวย ต่อให้เป็นเกมเก่า ถึงแม้ว่าภาคนี้อาจจะกระแสตอบรับไม่ดีเท่าภาคสองนะครับ ก็จะมีปัญหาอยู่บ้าง การปฏิบัติงานก็อาจจะไม่สมจริงเท่าไหร่ นะ ไม่เหมือนภาคสองถ้าคุณเคยนี่ หลบตรงกำแพงก่อน ฉันต้องงานให้ให้นายรอฟังคำสั่ง คอยจับตาดูพวกมัน แล้วค่อยไป อืม เหมือนเพื่อนเราจะจับตาให้แล้ว เหมือนรอฟังว่าให้ฟังสัญญาณว่าให้ไปแล้ว โอเค ไปไป อืม อันนี้มันยังไม่เห็นเห็นไหม หลบมันในนี่กันอยู่ครับ อย่าไปสนใจ โอเค มีคนอยู่คนหนึ่ง โอเค โอเค อันนี้ไม่รู้ว่าคุณสามารถเห็นพวกมันอยู่ อยู่ข้างหลัง ฉันจะเป็นคนคอย background ให้ น่าจะปาโดน อี เออ โดนด้วยเว้ย เหลือสี่อันมั้ง มันมีให้มาสี่อันมั้งครับ ถ้ารู้สึกนะ จำไม่ได้ แต่มีดเนี่ยภาคสองอยากให้มีมาก แต่มันไม่มี เขาตัดระบบออกไป เพราะว่ามันทำให้มันสมจริง ผมไม่ยิงไอ้พวกนั้นเราเสียเวลาครับ ทำ speedrun ยิ่งทำเวลา เราจะเล่นแบบทำเวลาเล่นเป็นไอ้นี่ไง อาจจะดูน่าเบื่อก็ ขออภัยด้วยนะฮะ โอเค ตรงนี้เราจะ เจอคนหนึ่ง อืม กดค้างเลยครับ เพราะไม่ใช่ปืนแบบ โอเค เคลียร์แล้ว โอ้โห ขออภัยครับ ขออภัย โทรศัพท์ มีเสียงอะไรรบกวนก็ เล็กน้อยครับ นะ ทำใจ คอมเรามันไอ้นี่ไง เราจะเห็นคน บุคคลคนหนึ่งเขาก็ทำ ทำท่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเค เราสอยแล้วครับ ไป ไปพบ โอไน เอ้ย โอเนล เพื่อนเรานะฮะ ตรงจุด ซุ่มยิงนะครับ เขาบอก เป้าหมายต่อไป โอเค ตอนนี้นายมาข้างหลังแล้ว ระวัง ถึงจุดที่จะยิงแล้ว เป็นความคิดดีนะ ตอนนี้นายใกล้ที่จุดซุ่มยิงแล้ว นายต้องสังหารเรนเดอร์วอสอะไรเนี่ย ของมันเนี่ย ไอ้นายพลอะไรเนี่ยฮะ ไอ้นายพลหัวเหม่งที่มันจะอยู่ตอนฉากโหลดครั้งแรกนะ โอเค ใช้เลขหก ในการ เดี๋ยวผมโหลดกระสุนกัน เตรียมพร้อมก่อน ตามมันทำตามมันก็และได้ ไม่มีปัญหานะ โอเค move เพื่อลากเข้าลากออก อืม ปึ๊บ ไป ไปเบย โหลดศูนย์ โอเค ติดอะไรอีก ผมจะทำแบบ สปีดรัน นะครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็แปลอาจจะแปลไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ก็พอได้ เออ ดีมาก เทเลอร์ เพิ่งรู้นะ ชื่อเทเลอร์ ตัวเราเองเนี่ยนะฮะ โอเค
Come in, Mother two. Alpha nine.
โอเค ตอนนี้เรามาแล้ว
In
Master ทู
vehicles.
Alpha ไนน์
Two
กำลังรอรับคำสั่ง
Tango spread across the area. You've got
โอเค ตอนนี้เรารอ รับทราบแล้ว Alpha ไนน์ ตอนนี้ ฉันต้อง ดูจากจออยู่เนี่ย
Frequency
ก็คือมันเป็นเหมือนจอดาวเทียมทางทหารนะครับ มันจะเห็นเหมือนคนขยับได้อะไรทั้งหมดอะ แต่ว่ามันเป็นความลับไง มันจะเป็นเหมือนเรามองอินฟราเรดอะไรทำนองนั้นนะฮะ มองเหมือนในเนี้ย โอเค ตอนนี้นายพลเจเนอเรลกำลังจะออกไป เรามันกำลังจะไอ้นี่ครับ มันจะไปหา เอาเงินอะไรเงินสกปรกพวกนี้แหละ เพื่อจะไปดื่มเหล้าไปสังสรรค์อะไรมันนะ โอเค
Locate the target at location.
เรายิงมันนะฮะ
W.
โอเค ยิงเลย โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ระเบิดเลยเหรอ ถ้าสังเกตให้ดีนะฮะ ลูกกระสุนจะเฉียงมานู้น ซึ่งไอ้นี่มันยังไม่ตาย มันแค่ระเบิดตกใจแล้วมันไอ้นี่เฉย แรงระเบิดทำให้เปลี่ยนไปนะฮะ โอเค
Shit, did not.
มันไม่น่าเกิดขึ้นนะ
Did not connect.
ย้ำ มันล้มเหลว เป้าหมายล้มเหลว การสังหารเป้าหมายล้มเหลวนะฮะ โอเค โอ้ อะไรวะ โอเค จำได้แล้ว พอจำได้แล้ว เพราะเกมไม่เล่นนานนั่นแหละครับ โอเค อื้อหือ บ้าเอ้ย ตอนนี้มันเห็นแล้ว โอ้ยิงรัวแม่งเลย เดี๋ยวผมโหลดไอ้คนนั้นเห็นเราต้องเราต้องเคลียร์คนที่มันจะเห็นเรามากที่สุดก่อนครับ โอเค เล่นเกมเนี่ยจะซีเรียสไม่ค่อยมีมุกเท่าไหร่ก็ขออภัยนะฮะ เกมมันต้องซีเรียสจริงนะ อืม อืม ใช้เชือกแล้วลงไปข้างล่าง โอ้โห มึง มึง มึงช่วยกรุณาดูหน่อยได้ไหมครับว่าศัตรูน่ะหมดหรือยัง มึงจะใช้เชือกไปเลย มึงไปบู๊เหรอ มึงเป็น sniper ภาษาอะไรวะเนี่ย นะครับ หลุดมาเลย อืม มันไม่ตายวะ อ๋อ ทิศทางลมไปทางนี้ ผมลืม เนี่ย ผมลืมบอกไปด้วยครับ ถ้าสมมุติเราลองดูดีๆ มันจะมีทิศทางลมด้วยนะ นี่อย่างนี้ ผมก็เผื่อไว้ ปึ๊บ อ้าว ยิงโดนขาไหม เนี่ย มันจะมีทิศทางลมด้วย บอกถ้าเป็นความยากระดับ easy หรือ normal นะ สำหรับการคำนวณที่คนคำนวณไม่ค่อยเก่ง ก็จะมีช่วย นี่ มีคน โอเค ตายแล้ว ผมจะขออนุญาตตรวจก่อนครับ ว่ามันมีใครหรือเปล่าไม่ค่อยแน่ใจ เผื่อมีแม่งจะเอขึ้นมา เทคนิคอีกอย่างนึงครับ ทริค อันนี้เป็นทริคในการเล่นเกมนี้เลยครับ ไม่รู้ว่าภาคสองเนี่ยเป็นผมจำไม่ได้ ผมเคยซื้อภาคสองแบบแผ่นก๊อปมาเล่นนะ ก็เมื่อก่อนเล่นนะแผ่นก๊อปครับ เดี๋ยวนี้แผ่นแท้แล้วครับ อย่างเกมนี้ก็ซื้อแผ่นแท้เหมือนกันครับ เนี่ย เนี่ย สมมุติว่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน เดี๋ยวผมขอลงไปก่อนครับ โอเค ใช้เชือกลงไปก่อนนะ โอเค หรือแล้วเวลาเกมนี้มันต้อง มันต้อง มันต้องหันมายืน ต้องหันมามองด้วยนะครับ ต้องหันมามองอย่างนี้ด้วย ถ้ามองอย่างนี้ไปไม่ได้ครับ ไปไม่ค่อยได้ จริงๆอะ ถ้าหันมาอย่างเงี้ยมันจะเร็วกว่าเห็นไหม สังเกตไหม มันจะเร็วมาก เหมือนเราเวลาเราปีนต้นไม้เราก็ต้องดูก่อนใช่ไหมล่ะฮะ สำหรับตรงนี้นะฮะ พวกมันจะมีโน้ตบุ๊กมีอะไรผมเก็บทั้งหมดแล้วด่านเนี้ยนะ ผมจะรีบๆไป เพราะว่ายาก็มีครบแล้วนะ จะเล่นแบบ speedrun นั่นเองนะฮะ วิ่งไปเลยกัน เราจะวิ่งอ้อมไปทางด้านหลัง เพื่อจัดการคนทางฝั่ง มันจะยืนออกันอยู่ตรงประตู ประตูตรงนั้นนะฮะ ซึ่งผมก็ต้องจัดการ ค่อยจัดการก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เราจะเห็น ตอนนี้เราก็จะเริ่มเห็นคนนะฮะ เราก็ต้องดูว่า โอเค ผมเห็นคนลงมา เนี่ย โอเค ไปก่อนเลยครับ แต่ถ้าคุณมาทางนี้คุณเห็นแน่นอนครับ เช่น เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ ถ้าสมมุติคุณลอง เนี่ย เดี๋ยวผมทำให้ดู เช่นสมมุติ อ่ะ นอนเลยก็ได้ มันจะได้นี่ นี่ ถ้าสมมุติคุณมองไม่เห็นศัตรูนะครับ สังเกตศัตรูจะเป็นตัวเงาได้อย่างชัดเจนครับ เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นตัวเงาได้อย่างชัดเจน โอเค มือสั่น โอเค การกั้นหายใจก็จะช่วยได้มาก แต่ก็มีข้อเสียคือเวลากั้นเสร็จมือมันจะสั่นมากครับ นี่คือข้อเสียของมัน เพราะฉะนั้นปืน ปืนนี้จะได้เปรียบที่เนี่ยครับ ยิงรัว มันจะยิงรัวได้ ข้อได้เปรียบมันก็เลยชดเชยด้วยการเป็นอย่างนี้ ก็จะมีบางปืนที่มัน อันนี้ไม่ได้ก็มีนะ เห็นไหม เราแกล้งมันดีกว่าครับ อุ้ย ระเบิดมา ระเบิดมา ระเบิดไปแล้ว โอ้ย ยิงซ้ำครับ เพื่อความมั่นใจ มีอยู่คนหนึ่งอ่ะ เมื่อกี้ผมปาไปแล้วมันแค่ไอ้นี่เฉย อันนี้เจอแล้ว ยิงตูดแม่งเลย ไปแล้วครับ ถามว่าปืนนี้มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่ง มันก็คล่องตัว มันปืนที่พัฒนามาจากปืน เอ็ม สิบหก นะ ผมดูประวัติมาเนี่ย เอส อาร์ ยี่สิบห้า อ่ะ เดี๋ยวถ้า ถ้าท่านผู้ชมต้องมองเป็นคนมองไกลครับเกมนี้แล้วซ่อนตัวเนี่ยจะได้เปรียบมาก เห็นไหม เห็นแล้วคนหนึ่ง ตรงนู้นเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เงาชัดเจนเลย นี่คือความโง่ของเกมนี้เขาสร้างมาแล้วมันมีปัญหาครับ เราก็ต้องใช้เป็นประโยชน์ครับ นะ ทริค เล็กๆน้อยๆกันไป นะครับ ผมดูก่อน สักครู่นะ ต้องตรวจสอบให้ให้เรียบร้อยก่อน แต่ว่าใช้นี้ก็ลุยก็น่าจะอันนี้มากกว่า อันนี้เห็นแล้วคนหนึ่ง โอ้โห มึงอย่าแตกตื่นดิแสบ เออ มาอย่างเอ้ย ตรงไหนอีก ตรงนู้น คนเดียว ตรงไหน เดี๋ยวก่อน ตรงไหนวะ เห็นตรงนู้น เห็นแล้ว เห็นไหม เห็นไหม มันจะเนียนมาก เราก็ต้องใช้อย่างนี้ มันก็จะเห็นเป็นเงาได้อย่างชัดเจน เห็นเป็นตัวเป็นตนเลยอะ เดี๋ยวตรงนู้นมีคนหนึ่งครับ เนี่ยเจอแล้ว ยืนซ่าตรงนู้น ไป ไปเลยครับ เราจะตามเรือไป แต่ก่อนตามเรือมันจะมีทหาร โอ้ย โอ้ย เนี่ย มันจะมีทหารคนหนึ่งครับ เราก็ต้องเคลียร์มัน โอเค ไป โอเค อย่าไป อย่าไป ตอนนี้ โรดิคริส อะไรเนี่ย ไอ้นายพลนั่นหนีไปได้แล้วครับ มันหนีลงเรือไปแล้ว เราก็ไปตามจับมัน ตามล่าฆ่าไอ้หมิง โอเค สำหรับวันนี้นะฮะ ขอลาเพียงเท่านี้นะฮะ ผมดีใจมากนะที่ได้แคสครั้งที่สองของคลิป ถึงแม้มันจะเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ผมก็ดีใจที่ได้แคสเกมนี้นะฮะ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ